เฮ็ดหยังแม่
พี่น้อง อันสีห่อข้าวต้มผัดแล้วบัดนี้มื้อนี้ เฮาตัดใบตองมาแล้วมันบ่มีแดดพี่น้องเฮาก็ใส่วิธีนี่ล่ะ ผู้ใดที่จำไปใส่ได้เด้อมันสิเฮ็ดให้ใบตองบ่แตกเวลาเฮาห่อพี่น้อง ถ้าเฮาเอาใบตองสดๆโดยที่เฮาบ่ได้ตากแดดบ่ได้พึ่งแดดนี่มันจะทำให้ ใบตองนี่มันแตกเวลาเฮาห่อพี่น้องนี่นี่ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่เห็นไหมแม่น้องเตรียม อ่าตอนนี้เนาะเฮาเฮ็ดหยังไว้ นี่กล้วยเตรียมแล้วเด้อพี่น้องนี่ เรากับเขาแม่น้องกับมาไว้แล้วนี่กล้วยพอดีกล้วยอยู่สวนเฮานี่ล่ะพี่น้องมันสุกผมว่ากับแบ่งไปบอดนวดแล้วบัดนี้กะทิ เนี่ยอันนี้ไปเอามาแล้วเดี๋ยวจะทำวิธีการ ห่อข้าวต้มผัดใส่ใบเตยเมื่อนี้ลูกชายใหญ่สิมากินข้าวแลงนำแม่น้องแม่น้องก็เลยสิเตรียมทำข้าวต้มผัดบ่แน่ลูกชายน้อยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจสิมานำกันจ้าแต่ที่แน่ลูกชายใหญ่นัดแม่น้องแล้วจ้านี่เราจะห่อข้าวต้มผัดกล้วยง้อมๆนะพี่น้องเขากลับมาแล้วเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะ อ่า เอฟ ซี บางหันแม่ตองได้เอาใบตองมาล้นไฟแล้วใบตองเราเตรียมแล้วใบเตยที่เก็บมานี่ค่ะเห็นไหมปั่นแล้วก็กรองนะคะนี่ปั่นแล้วก็กรองนี่ได้น้ำเขียวๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือกะทินะคะ กะทิ แม่หน่องก็ เคี่ยวกะทิเดี๋ยวขอเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ เนี่ยเริ่มกลิ่นหอมๆแล้วนะคะนี่นี่ นี่ กลิ่นหอมๆหอมๆเติมเกลือหน่อยนะคะ เติมเกลือเฮ็ดข้าวต้มผัดถ้าบ่ใส่เกลือมันสิออกเป็นรสชาติไม่ไม่อร่อยนะคะของหวานหรืออะไรก็ตาม อ่าเวลาเราเคี่ยวกะทิแล้วนี่อ่าแนะนำให้ใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะใส่เกลือพอประมาณนะคะ เอฟ ซี ใส่เกลือพอประมาณถ้าบ่ใส่เกลือมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง นิดนึงทีนี้ อันนี้ก็คือใบเตยที่เราได้ อ่ากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเตยได้วันที่นี่ กะทินี่เริ่มหอมแล้วพี่น้องนี่กลิ่นหอมขึ้นแล้วนี่ นี่ หอมหอมกลิ่นหอมหอมขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะเติมใบเตยด้วยพี่น้อง ข้าวต้มผัดนี่แม่น้องเฮ็ดเตือได้กับเมื่อเตือนั่น นี่ใบเตย ใบเตย สีสวยๆงามๆเลย เป็นไงพี่น้อง เนี่ย สีสวยงามเลยนะคะ สีสวยงามเลย ในนี่ก็สิเป็นอ่ากะทินะคะเคี่ยวกะทิเสร็จแล้วแม่หน่องใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะคะ ให้กระเตยให้เตยน้ำเตยกับน้ำกะทินี่มันเดือดพี่น้อง เราแม่หน่องก็จะเอาน้ำตาลทรายแล้วก็เอาข้าวนะคะ เดี๋ยวให้เดือดก่อนนะคะ แม่หน่องใช้น้ำตาลทราย ขาวนะคะใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะ กลิ่นหอมเริ่มเตะดังหน่อยเด้อพี่น้อง เตรียมข้าวมาค่ะ ใส่เกลือแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปแล้ว เราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดเด้อ เอฟ ซี ผัดแล้วก็เตรียมห่อบัดที่นี่ แล้วก็รอกินได้เลยบอสโนตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลูกไส้แม่หน่องทั้งสองคน แม่หน่องทำ อ่าข้าวต้มผัดใบเตยนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่หน่อง ว่ามันสีเขียวบ่ค่อย งามปานใดแม่หน่องอยากได้ใส่เขียวกว่านี้อยู่ เดือดแล้วทีนี้เป็นข้าวนะคะเอาพี่หมูข้าวมาลงค่ะ ตอนนี้ เอฟ ซี สิเห็นว่า อ่าน้ำมันจะเยอะแต่เราจะ ผัดไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันก็จะค่อยหวดลงเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆหวดลงเรื่อยๆ ผัดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำมันสิค่อยหวดลงเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่แบบนี้เลยนะคะในนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะเราเคี่ยวให้เดือดได้กลิ่นหอมแล้วก็แม่หน่องก็จะใส่เกลือเกลือเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ ใบเตยที่เราปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ใบเตยแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ข้าวค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวทำมาเบิ่งตอนห่อเด้อพี่น้องเด้อนี่รอ ให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวมามาดูตอนห่อเนาะอันนี้มันจะใช้ขั้นตอนยาวสักหน่อยเนาะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะคะ พี่น้อง อ่าหลังจากที่เราเข้าเดี๋ยวเขาลงเราเคี่ยวได้ทีแล้วเด้อพี่น้องผัดไปเรื่อยๆจนน้ำมันหมดแล้วพี่น้องเห็นว่านี่ เขานี่มันจะดูดน้ำซับน้ำบันที่นี่เขาก็สิเตรียมไปห่อข้าวต้มได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่ เห็นไหมคะโอ้หอมพี่น้องหอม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 เลยนี่ กลิ่นหอมมากนะคะ เอฟ ซี พี่ ป๊าดกลิ่นหอมบักคักเลยเด้อพี่น้องเด้อสิ กลิ่นหอมหอมเลยนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมห่อได้แล้วเด้อ เอฟ ซี เนี่ยเด้อ เราจะเตรียมห่อได้แล้ว อุ้ยหอม พี่หมูมาจับให้หน่อยค่ะ อ้าพี่น้องหอมปะ หอมไหมคะ หอมหอดบ้าน พี่น้องปะ รอกินเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยจ้า ทีนี้เราก็จะเตรียมห่อนะคะ ปิดแก๊สก่อนค่ะ อันนี้แม่น้องได้ ข้าวผัดมาแล้วทีนี้กล้วยมันหน่วยใหญ่พี่น้องแม่น้องก็เลยตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ คือเขาลูกใหญ่มากพี่ หน่วยใหญ่ใหญ่เลย เอฟ ซี บ้างเนี่ย กล้วยอยู่ในสวนพอค้อนปลูกไว้นี่ นี่ ก็เลยจะตัดเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ รออันนี้เย็นแป๊บหนึ่ง เนี่ยข้าวเขียวๆกับกล้วยพี่น้องเบิ่งสิ จะกินบ่จ้า ข้าวต้มผัดแม่หน่องจ้าครัวแม่หน่องมาแล้วจ้า ครัวแม่หน่องวันนี้นำเสนอข้าวต้มผัด จากกล้วยน้ำว้าอยู่ในสวนพี่น้อง เราเอา วัตถุดิบนะคะก็คือกล้วยที่พ่อค้อนปลูกไว้บ่ได้ซื้อพี่น้อง ใบเตยก็อยู่ในสวนเฮาข้าวกับพ่อค้อนปลูก ให้ว่าอยู่นี่นี่คือได้ซื้อแต่น้ำตาลเด้อพี่น้องกะทิได้ซื้ออยู่เพราะว่าตอนนี้บักพร้าวแม่น้องมันมีแต่บักพร้าวน้ำหอมซึ่งมันยังบ่ทันได้แก่พอที่สิเอามาเฮ็ด อ่าข้าวต้มได้เนาะพี่น้องเนาะมันกินมื้อนั้นผู้ใหญ่บ้านที่เล่นมาแม่น้องกาได้ อ่าเอามาให้เรากินอยู่ เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้คือเราได้ซื้อมะพร้าวกล่องมาเป็นกะทิกล่องเนาะพี่น้องเนาะกล้วยนี่ใช้กล้วยน้ำว้าอยู่ในสวนเฮาล่ะพี่น้องผู้ใดมีกล้วยในสวน กินบ่ทันก็ลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่เด้แม่น้องว่า กล้วยน้ำว้านะคะ เฮาเอามาเฮ็ดดิ ทำเป็นข้าวต้มผัดพี่น้องข้าวต้มผัดเด้อพี่น้องใส่ใบเตยใบเตยเฮาก็ปลูกไว้ ผู้ใดอยากกิน ข้าวต้มผัดใส่ใบเตยห่อแล้ว สีเขียวงามงามเด้อพี่น้องนี่เบิ่งพี่ กล้วยมันงอมแม่น้องก็เลยเสียดายกล้วย กล้วยก็บ่ได้ซื้อ ใบเตยปลูกไว้งามงามเด้อพี่น้องใบเตยอยู่สวนแม่น้อง นี่อยู่ใกล้ๆนี่เอามากินไก่เหมือนเรา <laughs> ผู้ใดอยากกินข้าวต้มผัดก็รอเลยจ้า ตอนนี้รอข้าวมันเย็นก่อนพี่น้องข้าวมันร้อนอยู่ตอนนี้ ข้าวมันร้อนอยู่นะคะ ข้าวร้อน ข้าวมันร้อนร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ข้าวร้อนอยู่ รอสักครู่นะ ข้าวมันร้อนอยู่จ้า อวยเทียเทีย ห่อกับข้าวเดียวได้กินพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกับทะลุจอมาเลย มาเด้อ ห่อข้าวต้ม เย็นนี้รอกินได้เลยนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินข้าวต้มผัดหอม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 เนาะ เย็นนี้ บ่บ่บ่ถึงเย็นหรอกพี่น้องจักหน่อยนี่ล่ะแม่น้องกะสิ หนึ่งหนึ่งแล้วมันกะสิสุกผู้ใดอยากกินกับฟ้าวมาเด้อขันทราบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสโนสิกินเหมิดก่อนเด้อ แม่น้องบ่ห่ออันใหญ่เด้อนี่ห่อเล็กๆห่อเล็กๆนะคะ โอ้ยพี่น้องมันบ่งาม บอสโนสิว่าแม่น้องห่อบ่เป็น มันห่อไม่สวยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวรอกินตอนที่แม่หน่องนึ่งเสร็จนะ เอฟ ซี นึ่งเสร็จเราจะมาเบิ่งว่าห่อข้าวต้มเนี่ย กล้วย กับนี่ รอ รอมาชิมเนาะพี่น้องเนาะ มาดูจ้าผลงาน ของแม่หน่องข้าวต้มผัดมื้อนี้สิแซ่บหรือบ่แซ่บเทิงแลนไปซื้อของเทิงหนึ่งข้าวต้มใบบัดนี้กลับมาเบิ่งแล้วว่ามันเป็นจังได ปู
ว้าโถ
๊ ป๊าดไอขึ้นหวนๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปิดไฟก่อนเด้อ เดี๋ยวเราเฮาสิมาซิมเด้อพี่น้องเด้อนี่ ป๊าด ป๊าดผู้ใดอยาก เดี๋ยวแม่หน่องพาซิมเด้อ เดี๋ยวแม่หน่องพาชิมนะ พาชิมพาชิม อันนี้แม่นี่อย่างหัวนี่ <laughs> อันนี้ก็คือเราเตรียมไว้รอลูกชายลูกชายใหญ่แม่หน่องบอกว่าจะมาทำอาหารให้แม่หน่องกิน สิแม่นแม่หน่องเฮ็ดให้กินหรือลูกชายใหญ่เฮ็ดกินรอดูนะคะ ผู้ใดเสียให้ไผกินถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืมของพร้อมนะแม่คุณนะ
ใช่
อืม
พร้อมมาก
มีปาร์ตี้แรกนี่
นี่เลย
ป้าโถ
ป้าสีงามบ่พี่น้อง สวยไหมเนี่ย
ตั้งสีด้วยตั้งสีข้าวต้มตั้งสีเสีย
เดี๋ยวชิม ทั้งสีข้าวต้มทั้งสีเสือสีเขียวคือกันพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะ อืม ยกโปะแถมก้อย พี่น้องบ้าง เรียบร้อยแล้วจ้าข้าวต้มผัดใส่ใบเตยฝีมือแม่หน่องจ้า